เฮ้ยวันนี้ได้อะไรนี่
วันนี้ได้ทองครับผม
ทองคำเลยเหรอ
แมน
เอ้าผู้เดียวให้นี่
แม่ฮักครับผมบ้านมามีฮักใช่ครับ
FC เหรอ
FC ด้อมมามีฮักเบบีครับผมมัมซอยกัน
ป้า หมายถึงว่าเต้นอยู่ดีๆเขาก็เอาให้อย่างนี้เหรอ
ซื้อมาให้ ใช่ครับ
เอาให้บนเวทีเลยเหรอ
เอาให้บนเวทีเซอร์ไพรส์มาก
เคยมีคนให้ทองอย่างนี้ไหมเนี่ย
ยังไม่เคยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ได้ทอง
ครั้งในชีวิตเลยเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ไม่เคยใส่ทองเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ใส่ทอง
ป้าด เนื่องในโอกาสอะไรนะ
เนื่องในโอกาสเลื่อนขั้นเป็นศิลปินครับผม
ตำแหน่งมาเนี่ย
<laughs> ตำแหน่ง
ของงานในตำแหน่ง
เอาก่อนในตำแหน่งครับผม
อ๋อหมายถึงว่า เลื่อนจากแดนซ์สู่นักร้องเป็นสองตำแหน่งก็เลยได้ทองคำฉลองเลยป้า
แดนเซอร์สู่นักชาย ใช่ครับผม
ขอบ่ายหน่อยเด้อ
ครับ
ดูดี FC ดูดีทองยิ่งแพงนะบาทละ50,000แล้วนะตอนนี้เกือบจะ50,000แล้วนะ
อีหลีบอบอล
ใช่
ผมไม่รู้เลยไม่เคยซื้อทองไม่เคยนี้
จริงๆ บาทหนึ่งมันจะ50,000แล้วมั้งเนี่ยมัน40,000กว่าแล้ว
ครับผม
อาร์ตไออาร์ตก็ได้นี่
อาร์ตก็ได้ได้สองคนครับผมได้ทั้งสองเลย
ของอาร์ตไปอาบน้ำ
แต่อาร์ตอาบน้ำอยู่
อาร์ตก็ได้ชอปเปอร์ก็ได้
ครับ
ว้าวยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับขอบคุณที่เอ็นดูขอบคุณที่ฮักนะครับผมขอบคุณที่ support แล้วก็ทองนี่ก็คือสิเก็บไว้อย่างดีครับผม
ทองตัวนี้สิเก็บใบ
เอ้ยได้อยู่ป่ะบุ
ไดบอบู เอ้าอันนี้ทองคำแทนบอ
ทองคำแท้ครับ
อันนั้นทองคำยังไงนะ
อันนั้นทองคือเหลียงไว้ให้นะ
อันนี้ทองคำแทนบออันนั้นทองคำอย่างนั้น
ทองคำเก๊
โอ้
หนากระท้องดิหนากระท้อง
เขาได้ทองทำแทนนะอันนี้ได้ทองอะไร
ทองคำเก๊
ทองคำกีเต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลย
นัตตี้เร็ว
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับผม
บ